สวัสดีครับนักเรียนนะครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับครูต้อมนะครับ พงศ์ประวิตรแร่นาคนะครับสอนวิชาสังคมนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับนะครับ นะครับ เกี่ยวกับวิชาสังคมศึกษานะครับ เรื่องเศรษฐศาสตร์น่ารู้สินค้าและการบริการนะครับ เราจะมีเรียนรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์อย่างไรบ้างนะครับ เศรษฐศาสตร์คือการซื้อการขายการกินการอยู่การดำรงชีวิตนะครับเศรษฐศาสตร์คือการขายนะครับ มาดูเรื่องสินค้าและการบริการนะครับ สินค้านะครับหมายถึงนะครับ สินค้าคือสิ่งที่นะครับผลิตขึ้นมาเพื่อในการจำหน่ายนะครับ เพื่อให้ความสนองความต้องการของผู้บริโภคผู้ซื้อนั่นเองนะครับ สินค้ามีกี่ประเภทนะครับ มีของกินของใช้การอุปโภคการบริโภค เดี๋ยวเราเรียนต่อไปนะครับ นี้มาดูนะครับ จุดประสงค์นะครับในการเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ เรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับ การบริโภคนะครับ สินค้าและการบริการ นักเรียนจะได้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับความหมายของสินค้า นะครับ นักเรียนสามารถแยกประเภทของสินค้าได้นะครับ สาม นักเรียนสามารถตัดสินใจและเลือกสินค้าได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมเพื่อสนองความต้องการของตนเองนะครับ อันนี้คือเกี่ยวกับนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ทีนี้ทีนี้มาดูเรื่องประเภทของสินค้าและการบริการ นะครับ สินค้าเราจะแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ สินค้าเพื่อการบริโภคคือการใช้กินนะครับ ของกินนะครับ สินค้าเพื่ออุปโภคใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สะดวกในชีวิตประจำวัน ของใช้ ต่างๆนะครับสามการบริการอำนวยความสะดวก นะครับ การบริการมีอะไรบ้างนะครับก็คือนะครับช่างต่างๆนะครับ ช่างตัดผม ช่างตัดเสื้อ นะครับ ช่างไม้ ช่างประปา ช่างไฟฟ้านะครับ พนักงานขับรถแท็กซี่ พนักงานขับรถนะครับ ช่างเสริมสวยนะครับ ช่างทั่วไปมันเป็นอาชีพบริการนะครับเป็นสินค้านะครับประเภทนี้ด้วย ต่อไปนะครับ สินค้ามาดูว่าสินค้าประเภทเพื่อบริโภคคืออะไรบ้างนะครับ ของกินนะครับทุกอย่างเลยนะครับที่เราซื้อมาแล้วเราสามารถบริโภคได้คือเรื่องประเภทของกินนะครับ อาหารต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ สินค้าประเภทนะครับ เพื่ออุปโภคนะครับ อุปโภคจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และอุปกรณ์ต่างๆนะครับ จะเป็นสินค้าเพื่ออุปโภคมีตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ต่อไปนะครับ เมื่อเราซื้อสินค้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่รองรับกฎหมายหรือว่ารัฐบาลนะครับ ให้ความคุ้มครองของเราเนี่ยจะมีนะครับเกี่ยวกับสิทธิผู้บริโภคห้าประการหนึ่งสิทธิที่รับข่าวสารทั้งคำพรรณนาคำโฆษณาคุณภาพที่ถูกต้อง และเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการที่ถูกต้อง นะครับสองสิทธิที่มีอิสระในการเลือกซื้อเลือกหาสินค้าหรือบริการ สามสิทธิที่ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สี่สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญากับสัญญาต่างๆนะครับเกี่ยวกับสินค้าการกู้ยืมห้าสิทธิที่ได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายของสินค้านั้นๆนะครับ ห้าข้อเข้าใจไหมครับนะครับดูนะครับข้อหนึ่งนะครับสองสามสี่ห้าอันนี้คือสิทธิผู้บริโภคห้าประการที่เราได้รับจากการซื้อสินค้า นะครับ ซื้อสินค้านั้นทีนี้เราจะนะครับ ร้องเรียนที่ไหนเวลาเราซื้อสินค้าแล้วอาจจะเป็นอันตรายหรือว่าไม่รับความเป็นธรรมจากผู้ขายนะครับหรือบริษัทต่างๆผู้จำหน่ายเราก็สามารถที่จะร้องเรียนได้นะครับคือสายด่วนนะครับตรงนี้ย่อมาจากสคบสคบคือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกหกนะครับร้องเรียนให้คำปรึกษาคุ้มครองผู้บริโภคได้ อันนี้เกี่ยวกับสิทธิที่เราจะได้รับนะครับเกี่ยวกับนะครับ เราซื้อสินค้ามาแล้วอาจจะเกิดอันตรายหรือว่าสูญเสียสูญหายเราสามารถมีสิทธิผู้บริโภคห้าประการได้นะครับห้าอย่างร้องเรียนได้คือสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกหกนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ คลิปแรกนะครับ เรื่องนี้บอกไว้ก่อนนะครับจะมีสองเรื่องสองคลิปนะครับคลิปแรกเนี่ยนะครับจะจบด้วยตรงนี้นะครับให้นักเรียนนะครับยกตัวอย่างเลือกซื้อสินค้ามาหนึ่งอย่างแล้ววาดรูปลงในกระดาษส่งพร้อมบอกประเภทของสินค้าและพร้อมประโยชน์สินค้านั้นด้วย นะครับเอานักเรียนเช่นเอานักเรียนจะเลือกวาดรูปสมุดสมุดวาดรูปให้สวยๆครับบอกสมุดคือประเภทอะไรครับ ของใช้นะครับของใช้นะครับอุปโภคนะครับสินค้าประเภทของใช้พร้อมบอกประโยชน์คือสมุดไว้ทำอะไรครับ ไว้เขียนไว้จดบันทึกนะครับนะครับไว้ทำการบ้านนะครับไว้วาดรูปอะไรเงี้ยครับนี่คือประโยชน์ของสินค้าฉะนั้นนักเรียนนะครับให้เลือกซื้อสินค้าหนึ่งอย่างแล้ววาดรูปลงในกระดาษส่งพร้อมบอกประเภทของสินค้า นะครับ ของประโยชน์ด้วยนะครับ เราจะจบคลิปตรงนี้คลิปหน้าเราจะต่อด้วยแรงจูงใจนะครับแล้วก็จะมีนะครับ สรุปจบแล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ทำคลิปนี้จะให้ทำแค่นี้นะนะครับดูหน้ากระดานนะครับไว้เลยตรง PowerPoint หน้านี้นะครับ ทำแค่หน้านี้นะครับนะครับทำแค่นี้ก่อนนะครับจะได้ส่งนะครับ แล้วจะเจอกันในคลิปหน้านะครับเราจะต่อด้วยแรงจูงใจในการเลือกซื้อสินค้านะครับแล้วก็สรุปสินค้าแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับโอเคนะครับนะครับ เจอกันในชั่วโมงหน้านะครับนะครับกับครูต้อมนะครับ เจอกันชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ